อยากเรียนผู้ช่วยทางการพยาบาล มีวุฒิม.3 วุฒิม.6 วุฒิปวช และวุฒิกศน เรียนได้ไหม ขอตอบเลยนะคะว่าเรียนได้ วันนี้นะคะครูอีฟนะคะจะพามาหาคำตอบที่นี่ค่ะ โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาล โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลของเราเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนหลักสูตรระยะสั้น 6 เดือนหรือ 840 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราได้ผ่านการรับรองจากสภาการพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ หลายครั้งที่ทุกคนมักจะมีคำถามว่าเรียนหลักสูตรระยะสั้นจะมีงานทำไหม มีแน่นอน 100% ค่ะ เพราะโรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลของเรา มีการเรียนการสอนที่ทันสมัยโดยท่านอาจารย์พยาบาล มีเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ที่ครบครัน สามารถให้นักเรียนได้เรียนรู้ และสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่ะ ทุกคนจึงสามารถมั่นใจได้ว่าเรียนหลักสูตรระยะสั้นกับเราแล้วจะมีงานทำ 100% ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยนะคะ
อยู่จังหวัดไหนภาคไหนก็สามารถเรียนได้กับการเรียนภาคพิเศษที่โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลค่ะ สวัสดีค่ะครูยุ้ยนะคะ ฝ่ายแนะแนวการศึกษา วันนี้ครูยุ้ยมาแนะนำหลักสูตรภาคพิเศษสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือมีงานประจำสามารถเรียนภาคพิเศษที่โรงเรียนเราได้นะคะสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนสายงานหรืออยากจะทำงานด้านผู้ช่วยการพยาบาล แนะนำเลยค่ะ สมัครเรียนที่โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลวันนี้นะคะ ได้ส่วนลดค่าเทอมทันที 50% ค่ะ สมัครด่วนรับจำนวนจำกัดนะคะ ลืมบอกนะคะว่าค่าเทอมนี้รวมสวัสดิการและชุดต่างๆ ให้ครบทุกรายการนะคะ แล้วมาสมัครที่โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลกันเยอะๆนะคะ
สำหรับภาคสมทบของเรานะคะ ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ข่าวดี ตอนนี้โรงเรียนเอเชียอินเตอร์การบริบาลได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ และนักเรียนที่มาเรียนภาคสมทบที่มีวุฒิม.3 วุฒิม.6 สามารถเรียนเทียบกับวุฒิได้วุฒิปวช และวุฒิปวส เพิ่มเติมได้เลยนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันดีมากแค่ไหน มาเรียนกันเยอะๆนะคะน้องๆ
ทุกคนคงจะได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากครูยุ้ยและครูพลอยแล้วนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าเอเชียอินเตอร์การบริบาลของเราน่าเรียนมากแค่ไหน ถ้าทุกท่านสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ ภาคสมทบยังรออยู่ค่ะ